ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีความรู้สึกขึ้นมาในใจ เรื่องการเรียนรู้ การฝึกอบรมตัวเอง นะเนื่องจากชีวิตในกระแสโลก เราจะเห็นความเป็นไปของโลก ก็เต็มไปด้วยการอยากมีอยากเป็น อยากจะเป็นผู้ชนะ กันต่างๆนานา ก็ทำให้ มีความรู้สึกทบทวนพิจารณาธรรม ในพระธรรมคำสอนเพื่อจะให้ ชีวิตของเราข้ามพ้นไปจากการปรุงแต่ง ข้ามพ้นไปจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งที่เราดำเนินหน้าที่ ชีวิตของเราตามกระแสพระธรรมคำสอนนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องยึดมั่นถือมั่น เป็นฐานของการที่เราจะฝึกอบรมตัวเองด้วย การที่จะฝึกอบรมตัวเองต้องยึดหลักยึดมั่นแนวทาง แต่ละเนื้อนะที่เราได้มีโอกาสน้อม ยึดถือเอาไว้นั้น ก็เป็นเรื่องการสร้างทานภายนอกทานภายใน การรักษาศีลระลึก ถึงไม่ทำร้ายตนและคนอื่น และก็มีการน้อมความตั้งมั่นด้วยสัมมาสมาธิ ก็มีการน้อมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวตนของเรา ทั้งสิ่งที่คิดที่พูดที่ตนนั้นกระทำก็ตาม ก็มาสอนตัวเองอบรมตัวเอง สิ่งที่บกพร่องผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใด เราก็มาถามตอบตัวเราเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ทุกขณะที่มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับสังคมนั้น เกิดขึ้นเพราะอะไร จึงได้มีโอกาสน้อมความไม่เที่ยงอยู่สม่ำเสมอว่าชีวิตของเราไม่เที่ยง การที่น้อมความไม่เที่ยง ก็เป็นเครื่องเตือนตัวเราเหมือนกัน ก็ทำให้ เกิดความเกิดการระมัดระวังนะ วิถีการใช้ชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราเกิดขึ้นแน่นอน พระธรรมคำสอน เป็นแนวทางไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ให้ทันความคิดให้ทันคำพูด ให้ทันการกระทำของเรา ว่าเกิดขึ้นสอดคล้องตรงกันหรือไม่ นะก็ต้องมีการถามตอบทบทวนพฤติกรรมของเรา นะด้วยตัวเราเอง แต่สิ่งที่เราได้เห็นความเป็นไปในกระแสโลก นะเวลานี้ก็บีบคั้นกัน นะสิ่งต่างๆก็เป็นเรื่องรุมเร้า นะไปสู่การแข่งขันช่วงชิง ปะทุษร้ายกันในกระแสโลก ก็มี เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นไปตามแผนของชีวิต แต่ละหมู่แต่ละคณะ นะขาดความสำคัญในเรื่อง ส่วนรวมในเรื่องศีลธรรมอันดี ในเรื่องสิ่งที่จะปลูกฝังให้เรามีความละอายต่อบาป นี่สังเกตดู มันก็จะเป็นไปตามกระแสโลกกัน แต่จึงเราจึงได้มีโอกาสน้อมพระธรรมนั้น มาสอนตัวเราเอง เพื่อจะให้ นะบรรเทาเบาบาง แล้วก็หมดไปในใจของเรา นะจึงได้มีโอกาสน้อมหัวใจในพระธรรมคำสอน ก็คือเรื่องแก้ไขทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด ของตัวเราเหมือนกัน ก็ได้มีการสั่งสมไปด้วยการภาวนาบ้าง การเจริญพิจารณาธรรมไปบ้าง การฝึกสตินะเข้าถึงกายถึงใจถึงจิตใจตน ให้รู้ว่าความรู้สึกนึกคิดของเราที่เกิดขึ้นนั้น เป็นกุศลหรืออกุศล หรือสิ่งที่เราเกิดขึ้นนั้น นะบรรเทาเบาบางลงไป แค่ไหนอย่างไรแล้ว นะเพราะนั้นชีวิตแต่ละวันก็ถือว่าเราเดินทางไปสู่ความสูญเสีย ไปสู่ความล้มหายตายจากพัดพรากจากกัน นะซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิต ก็จึงได้มีโอกาสน้อมสิ่งเหล่านี้ นะเพื่อจะให้สอนใจเรา อบรมตัวเรา นะเหมือนกับพร่ำบ่นพร่ำสอน เพื่อจะให้มีสติเห็นจิตเห็นกายเห็นเวทนาเห็นความไม่เที่ยง เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตนเกิดประโยชน์กับท่าน นั่นหมายถึงเราเห็นสัจธรรมชีวิต นะถี่ขึ้น บ่อยขึ้น นะเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ที่เคยเป็นที่รักที่ผูกพันของเราก็ตาม นะถึงแม้ว่าท่านจะดูแลตนเองอย่างดี เรื่องอาหารเรื่องอากาศเรื่องอารมณ์ นะสุขภาพต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่สามารถนะที่จะยืดยาว หรือยาวนานเกินวิถีชีวิตของมนุษย์เราได้ ก็รุ่นแล้วรุ่นเล่านะถึงที่ได้เห็นภาพ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา แม้กระทั่งเพื่อนสนิทมิตรสหายของเรา ก็ล้มหายใจจากกันไปมากมาย มาแล้ว จึงได้มีโอกาสสอนตัวเองอยู่ล่ำไป นะทำอย่างไรจิตใจของเรา นะ เบาบางนะแค่ไหน หมดไปหรือไม่ ที่พึ่งของเรานะ ปัจจุบันการ เราก็เรียนรู้อบรมตนเอง ก็ยากที่เราจะไปบอกให้คนอื่นได้เรียนรู้ตาม เพราะสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน จับต้องได้ยากนะไม่ใช่จับต้องกันด้วยความคิด จับต้องกันด้วยความรู้สึกนะว่าเรา นะเข้าใจในพระธรรมคำสอน และเราก็จะสามารถ ยุติการเวียนว่ายตายเกิดกันได้ นะต้องทดสอบตัวเราเองอยู่สม่ำเสมอทบทวน ไต่ตอง พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นกายวาจาใจ และหน้าที่ของเรานะที่เป็นไปโดยธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเรายุคเก่าๆก็โชคดีมีโอกาสได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะหลายต่อหลายรุ่น นะก็มีโอกาสฟังธรรม มีโอกาสอนุโมทนากับท่าน และได้มีโอกาสนะเห็นความเมตตาของท่าน เมื่อเราได้มีโอกาสเรียนรู้แนวทางเจริญภาวนา เจริญการพิจารณาความไม่เที่ยง ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ในสิ่งที่เรามีชีวิตร่วมกัน นะก็ล้มหายตายจากกันไปคนแล้วคนเล่า นะก็มีโอกาสไปร่วมกิจกรรม งานนะส่งท้ายกันอย่างนี้ จำไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกัน นะถ้าหากว่าเรามีโอกาสเราก็ยินดีที่จะได้มีโอกาสไปส่งท้ายนะไปน้อมพิจารณาธรรมในชีวิต นะที่ผู้ที่ พัดพรากจากไปก่อน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็จะไปส่งท้าย นะผู้ที่ยังไม่ได้มีโอกาส นะจะใช้ชีวิตสุดท้าย นะให้ ประโยชน์เกิดใน ในตนในสังคมแล้ว ก็จะต้องมีการพิจารณาธรรมนะ เรา ใช้ ปัจจัยสี่ของเราเลี้ยงชีพ สมบูรณ์แค่ไหนก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้ สังขารร่างกายของตนนั้น อยู่ยาวนานได้ นะ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นกัน ตลอดเวลานะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันเราจะได้เห็นความ นะไม่เชื่อมั่นว่าพระธรรมคำสอนนั้น นะเมื่อฝึกเมื่ออบรมแล้วทำให้จิตใจของเรานั้น เบาขึ้นสบายขึ้น นะวางใจได้มากขึ้น นะแน่นอนโลกยุคใหม่ ก็มีแต่สิ่งที่ประทุษร้ายกัน นะทั้ง ความคิดทั้งคำพูดทั้งการกระทำกัน นะไม่ได้เปิดใจให้โอกาส ในสังคมต่อกัน แต่เนื่องจากเราได้มีโอกาสนะสอนตัวเรา แล้วก็มีความเพียร ทั้งในกระแสโลกในกระแสธรรม ก็จะใช้ชีวิตคู่กันอย่างนี้ เหตุจากการใช้ชีวิตคู่กันดังกล่าว เท่ากับเรามีโอกาสใกล้ชิดพระธรรมคำสอน นะสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้สัมผัสต่างๆนั้น เราจะเห็นใจของเราเป็นอย่างไร นะจิตใจจะต้องฝึกกันให้เกิดสติให้ได้การที่พูดอย่างนี้ ก็มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับคณะกัลยาณมิตรของเรา นะเพื่อจะให้ กัลยาณมิตรของเรานั้น ได้ยินได้ฟังได้เห็น นะได้พิสูจน์ตัวตนของตนเช่นกัน กิเลสในใจส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สองหลักด้วยกันนะ กิเลสปฏิฆะกิเลสราคะในใจ นะก็คือความยินดียินร้ายนะที่ เราได้สังเกตพฤติกรรมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันกาล นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระธรรมคำสอนถ้าเราสามารถนำมาสอนตัวเราเองได้ นะก็เท่ากับเรา จะพบจะเจอสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน นะและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะทำให้เราใช้ชีวิตกระแสโลก ด้วยความพอเพียงของเรา นะด้วยความพอดีของเรา นะแล้วก็ทำให้ เป็นประโยชน์ให้เกิดความรักความอบอุ่น นะเพื่อ เกิดประโยชน์สืบเนื่องกันไป พระธรรมคำสอนนะก็เป็นของที่ต้องเลือก ให้เหมาะสมกับตน ให้เหมาะสมกับที่เราฝึกอบรม นะจะเข้าถึงมากถึงน้อยประการใด ก็ไม่ได้เกิดความรู้สึก ท้อแท้ ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวเศร้าหมองประการใด นะแต่จะเห็นว่าเรายิ่งมีการจับต้องมีการทำพิธีกรรม ก็เท่ากับเราสร้างความเพียรเหมือนกัน นะเราน้อมหาความรู้สึกของเรา ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะชีวิตแต่ละวันนั้นสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น ถึงไหน นะกระแสโลก ที่เรามีโอกาสได้ทำหน้าที่กระแสโลก เราคำนึงถึงใจเขาใจเรา หรือไม่ นะถ้าหากว่าเราไม่คำนึงถึงใจเขาใจเรา ก็ต้องมาทำการแก้ไขตัวเราเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เรากระทำนั้น เอียงไปทางกระแสโลกทางเดียวหรือไม่ หรือเราจะเอียงไปทางกระแสธรรมจนกระทั่ง ละเว้นหน้าที่ในกระแสโลกไป นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เรายังมี คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ เราควรจะต้องสำนึกสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่เป็นมงคลนำมาน้อมใส่ตน นำมาสอนตัวเราเอง เพื่อจะให้ตัวเราเองนั้น อยู่ในกระแสแห่ง พระธรรมคำสอน เมื่ออยู่ในกระแสพระธรรมคำสอนเราก็จะมีกัลยาณมิตร ตามพระธรรมคำสอนกันนะเพื่อจะส่งเสริม เพื่อจะมีการแลกเปลี่ยน นะวิธีการหรือสลับ วิธีการเรียนรู้ นะปลีกย่อย เหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับเรา ทั้งพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาสนะเรียนรู้พระธรรมคำสอน นำมาสอนตัวเราเอง ก็ทำให้เกิดการแก้ไขตัวเราเองได้ พอสมควรทีเดียว นะกระแสโลกก็เข้าใจกระแสโลก กระแสธรรมเราก็จะเข้าใจกระแสธรรม นะจากการยึดมั่น คุณงามความดี ในการสร้างทานในการรักษาศีล ในการเจริญสัมมาสมาธิ ฝึกสติให้เกิดขึ้นเห็นสภาวะไม่เที่ยง เราก็จะอยู่ในกระแสธรรม นะด้วยความรู้สึก เบาขึ้น เห็นความจริงในปัจจุบันมากขึ้น นั่นแหละที่เขาบอกว่าต้องมาสอนตัวเองกัน นะเป็นเรื่องของเข้าถึงเฉพาะตน ของใครของมันเรียนรู้กันสั่งสมกัน ก็จะเป็นประโยชน์สืบทอดลูกหลานของตนกันเรื่อยๆนะจะไม่มีการเสื่อมคลาย อาจจะไม่มีการหมดไปถ้าเราได้ฝึกได้อบรม ได้มีความเพียร นะทำไมแรกๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่เรามีความสงบ นะภาวนาจนเกิดความสงบนั้น ก็คงจะใช่นะว่าสงบแล้วมีที่ยึดเหนี่ยว นะทางใจของเราได้ แต่ยิ่งเราสร้างความเพียรพิจารณาความไม่เที่ยงไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสได้พบพระธรรมคำสอนจากการที่เราสร้างความเพียร ให้เกิดสตินะให้เกิดสภาวะของการคลายการยึดมั่นของตน นะอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ ทีเดียวที่เราใช้ชีวิตตามพระธรรมคำสอน จะมีการแยกแยะหน้าที่ทางกระแสโลก นะแล้วก็แยกหน้าที่กระแสธรรมก็คือเรื่องจิตใจของเรา นะทำแล้วมีประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทำแล้ว มีความเมตตา เมื่อทำแล้วมีการวางใจ เกิดขึ้นกับเราหรือไม่ ถ้าหากว่าเรามัวแต่ยึดมั่นถือมั่น ไม่รู้จักจิตใจตนมีเมตตา สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วเราจะไปรู้ธรรมะ นะ การวางใจ ได้หรือไม่ ได้อย่างไร นะดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เรา มีความเพียรนั้น ประโยชน์อย่างยิ่งที่เรามาสอนตัวเราเอง อบรมตัวเราเองนั้น นะก็ทดสอบ สภาวะกัน นะสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วใจของเราเบาขึ้นสบายขึ้น มีเมตตาขึ้น มีการวางใจได้มากขึ้น พอถึงเรื่องการวางใจเนี่ยนะก็เป็นปริศนาอยู่ตลอดเวลา มีความสงสัยกันอยู่สม่ำเสมอ เขาวางใจกันอย่างไร นะแต่ถ้าวางใจกระแสคำพูดหรือความคิดก็จะมีอาการที่พูดออก นะออกมานะเนื่องจาก ได้ยินได้ฟังกันทั่วๆไป นะบางทีก็ไม่ได้เกิดจากใจเกิดจากความรู้สึกนึกคิด นะได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน ก็นำมาประเมินตนว่าตนนั้น นะวางใจ นะหรือเวขาอะไรประมาณนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องของเฉพาะตนนะเราก็ไม่ได้ไปปรามาสจาบจ้วงกัน แต่เราก็มาคุยกันเพื่อจะแลกเปลี่ยนเพื่อจะเตือนสติตัวเรา นะที่จะไม่ปรามาสผู้อื่นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเวลาที่พอสมควรก็ขอน้อมพระธรรมคำสอน น้อมถึงพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ